อยากบันทึกความทรงจำไว้ว่าครั้งหนึ่งเกิดมาในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้เจอวิกฤตแบบโคตรของโคตรหนักนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เจอแค่ประเทศไทย มันเจอทั้งโลก นั่นคือไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แต่นะคะ เรากำลังมองพิจารณานะคะ กับไวรัสที่เข้ามา มันก็คือเชื้อโรค มันก็คือสิ่งมีชีวิต นั่นหมายความว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้เขาอาจจะมาเตือนให้พวกเรารู้จักคุณค่าของธรรมชาติ เช่น เคยขอบคุณน้ำไหม ที่ได้ดื่มกิน เคยขอบคุณน้ำไหม ที่ได้เอามาซักผ้า ได้มาหุงข้าว ได้มาปลูกต้นไม้ โรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องใช้น้ำ ปลูกข้าวก็ใช้น้ำ ทำกระแสไฟฟ้าก็ใช้น้ำ เคยสำนึกรู้คุณกันบ้างไหม ใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ คือกฎของจักรวาล ก็คือกฎของธรรมชาติ ที่เราต้องรู้สึกว่า เฮ้ย เกิดมาปุ๊บ เขามีลมหายใจให้เราเลยอะ ถูกไหม ให้เรามีอากาศหายใจ ให้เราอยู่รอด ถ้าเกิดมาปุ๊บ ไม่มีอากาศหายใจก็ตาย ในร่างกาย ถ้าไม่มีธาตุไฟก็ตาย ก็คือเลือด ถูกไหม เฮ้ย ถ้าเรามองมุมกลับ เหมือนที่หลวงตามาพูด มันคือเรื่องจริงนะคะ เขาให้เราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเมื่อในอดีตชาติทำอะไรไปบ้าง แล้วเราอยู่ปัจจุบันเพื่อทำผลให้ดีหรือไม่ดีส่งผลถึงอนาคตก็คือชาติหน้า ชาติหน้าทุกคนต้องพูดว่า เอ้ยมันมีจริงเหรอ แต่ชาตินี้มีไหม มี เอ้า แปลว่าชาติที่แล้วก็ต้องมีสิ ถูกไหม นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเราคิดแบบนี้ แล้วเรามีสติในการคิดว่า เออ ชาติที่แล้ว ชาตินี้ ชาติหน้า เฮ้ย มันมีจริงแน่นอนเลย แล้วหลวงตามาบอกว่าทุกคนเกิดมาต้องตาย แต่ตายแล้วจะไปไหนล่ะ ตายแล้วจะไปไหน เออ ใช่ แล้วเราเตรียมตัวการตายกันหรือยัง นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีโควิด ทุกคนก็ตาย ใช่ไหม ไม่ก็แก่ตาย ไม่ก็รถชนตาย ไม่ก็ป่วยตาย ไม่ก็อะไรตาย ก็แล้วแต่นะคะ เออ มันเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดเรารู้พิจารณาว่า เออ สิ่งที่อาตมาพูดจริงเนาะ ให้เรารู้จักเตรียมตัวตายได้แล้ว ตอนนี้อายุเท่าไหร่ ไม่สำคัญแล้ว สมัยก่อนต้อง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ต้องเตรียมตัวตายแล้ว เพราะว่าครึ่งชีวิตค่อนชีวิตกันแล้ว ถูกไหม แต่ตอนเนี้ย มันตายได้ตลอดเวลา <laughs> ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ พี่มาเตือนสติทุกคนว่า เอ่อ ให้เรามีเวลาสักนิดหนึ่ง ตื่นมาขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณอากาศ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณบ้านหลังนี้ ขอบคุณเจ้าที่บ้านนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณเทวดาที่ปกป้องปกป้องรักษาเรา ขอบคุณเหมือนที่คุณครูสิตาเคยสอน มันคือเรื่องจริงนะคะ ลูก ฟันเราก็ต้องขอบคุณนะ ไม่มีเราจะเคี้ยวอาหารได้ยังไง ถ้าไม่มีรูจมูกจะเอาสูดอากาศเข้าไปได้ไง ถ้าไม่มีดวงตาเราจะมองเห็นโลกใบนี้ได้ยังไง ถ้ามีหูเราจะได้ยินใครเรียกเราไหม ถูกไหม ถ้าไม่มีกระดูกจะเดินได้ไหม ไม่มีเซลล์จะเดินจะไปยังไงนะคะ ไม่มีแว่นตาจะมองเห็นไหมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลังงาน นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้จักสำนึกรู้คุณ มันน่าจะดีนะคะ ถ้าทั้งโลกออกมานะคะ รู้จักขอบคุณ ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำร้ายธรรมชาติ ธรรมชาติก็ไม่ทำร้ายเราเนาะ มันคือเรื่องจริงเนาะ มัน มันคือเรื่องจริงที่ทุกคนรู้ แต่ว่าไม่มีใครห้ามใครได้ว่าอย่าตัดต้นไม้นะ อย่าทิ้งขยะนะ อย่า เอ๊ะ มันมีมานั่งคิด แล้วผลิตถุงพลาสติกมาทำไมกันวะ แล้วก็บอกว่ามันย่อยสลายยาก ผลิตโฟมมาทำไมกันวะ <laughs> นะคะ เออ โรงงานทำทีวีตู้เย็น เครื่องซักผ้าพัดลม แม่งผลิตกันกี่นาที แล้วคนใช้มันกี่ปีว่าไฟจะพัง ถูกไหม ฝ่าได้ซื้อใหม่ แต่คนมีเงินก็อ่ะอะไรอะ คอลเลกชันใหม่มาสวยดีไว้ อันดีไว้ซื้อนะคะ มันก็เลยกลายว่าฟุ่มเฟือยนะคะ พี่ว่าโควิดมาเพื่อให้ทุกคน stop กดปุ่ม stop ทุกอย่างหยุด <laughs> มันพอใช้แล้วเหมือนเสื้อผ้าเนี่ย เขาบอกเอ่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีไม่ผลิตก็พอใส่ แม่เจ้าตายไปชาติหนึ่งตื่นมายังมีใช้อยู่เลยนะคะ <laughs> นะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยอย่าซีเรียสนะคะ แต่แค่พิจารณาแค่นั้นเองว่าเรื่องจริงมันคืออะไร โอเค ไปแล้วค่ะ